สวัสดีครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ครับก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องของ Bank Pachara นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็มา reaction เช่นเดิมเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมา reaction เพลงที่ได้รับคำแนะนำกันเข้ามานะครับ นั่นก็คือคลิป ของรายการรายการหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลัง มาแรงมากนะครับ กระแสค่อนข้างดีเลยนะครับ นั่นก็คือรายการ The Rapper Thailand นะครับ ซึ่ง ครั้งนี้น่าจะเป็นซีซั่นที่เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่า คลิปที่ว่านี้นะครับเป็นการแข่งขันนะครับ ระหว่าง torizsoda นะครับกับ nottoy นะครับผม ซึ่งจะมาในเพลง Leave the Door Open นะครับ คืออะไร เปิดประตูทิ้งไว้อะเหรอ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะไปเลย
What you do
What you do?
Where you at
Where you at?
Oh you got แผล
You got แผล
Don't say that
Suck your trash
มะกรูด
มะนาว
มะพร้าว
อาสมโอ
ฟักแฟง
อาแตงโม
ชัยโย
อาโหหิว
ณตอนนี้ฉันพันนานามันเหมือนกับว่าเธออยู่หน้ากระจก อาบน้ำฉันล้างกระยาฉันรอเวลาเธอมาประจบและพบเจอพร้อมเข้าประกบเมื่อพบเธอถึงพลาดพลั้งเผลอพังขนบเพราะมันขนานกันทุกอนูเลยเปิดประตูพร้อมจะประสบ
เราแม่ช่างสวยจริงวะเราแม่ช่างสวยจริงโว้ยน้องเป็นลูกสาวบ้านไหนละขอให้พี่ไปด้วยนะแม่คนสวยขอเพียงแค่น้องได้บอกนี่พี่มีไลน์ทักได้ตลอดนะไม่ต้องกลัวเพราะพี่ไม่หลอกใคร
ตั้งขอสงสัยว่าเจ้าน่ะมีภัยอยู่เมื่อวานบอกฮูว่าเจ้าไปอยู่กับไผ
ดีอ่ะคือแบบเหมือนไม่ได้มาแข่งกัน
โทรไปสะกิดก็ขึ้นว่าติดสายเล่นทำเอาใจหายตอนนี้ไม่รู้คุยอยู่กับใคร
เหมือนมาแบบ ช่วยกันอ่ะ
แต่ I'm believe the door open.
I'ma leave the door open girl
I'm believe the door open, open.
เอามายุ่งกับผู้สาว ของข้อยเฮ็ดอย่างระบาดนี่
วอได้แล้วไอ้หนุ่มเศร้ามีเป็นร้อยเป็นพันดันมาจ้องคนเดียวกันช่างมันถึงจะไม่รู้จักกันอย่ามาห้าวเด็กสุพรรณน้าละอ่อนนี่จีบเศร้าเป็นยังอย่ามาแข่งมาแย่งเศร้าคุยฉันนี่ดูก็รู้ว่าใครนั้นล่อว่ากันถ้าคารมเป็นต่อรูปหล่อก็ต้องเป็นฉันละใช่แน่นอนถ้ามีปัญหาอยากจะนัดมาที่ดอนเจดีที่บ้านไม่ล็อกกรอนเข้ามาเลยน้องพี่ก็พร้อมจะโดนซักพอดีอยากให้ต้องรอคอยนานอย่างนี้อยากฟันรวงเบาหมกอยากรู้เอาคำมาลองอยากลองลองอู้เอาคำมาลองอยากลองลอง
โอ้ ว่าถึงเรื่องสาวยาสามหาวเข้ามาแย่งค่อยค้นบึงการละการอย่าบนเน้นแกล้งบ่อยากแงงเงาอย่ากองจองแกงแจงอย่ามาเฮ็ดเป็นจ้องเดียวข้องคอใจบักกะแลงความแกงค อาจบ่ติดซาแต่เอวบ่ผิดพลาดสาวๆเลยติดจริงติดติ่งแต่ละน้องปะปะปาดยอมรับคอยขี่มาแต่ใจคอยติดดินติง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 ตะอะติงติงลิงตกสางละหางสั้นกิ่งดิ่ง จริงจริงจ้าอาจ้าอาจริงจริงอยู่ใส่เจ้ากาวัดใดคอยพร้อมไฟ จริงจริง
มามามา แน่จริงก็มาเดมามามา
ถ้าคิดว่าแก้วก็มาแม่
มามามา
ดีคือดีเลยอะ
ถ้าคิดว่าเจ๋งก็มาเดมา
อย่างพลิ้วอะ
มามามา
มามา แต่ I believe the door open
โอ้โอ้ I believe the door โอ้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  โอ้โอ้โอ้เพนเกิล
I believe the door open open
และเมื่อวานที่อยู่ในห้องนอนอยู่กับน้องนั้นคือตัวเจ้าแมนบอ
น้องเขาก็ไม่ได้อยู่กับกู
อ้าว
โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง คือไม่เหมือนมาแข่งกันเลยอะน่าจะเป็นแบบดูโอกันมากกว่าคือแบบว่าคลิปคือสนุกมากเลยอะ พอ nottoy ก็แบบว่ามีเขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์สุดๆอะ คือแบบเอาจริงๆคือทั้งคู่มีเอกลักษณ์ทั้งคู่เลยอีกคนนึงก็คือแบบว่าเป็นแบบอะไรเหมือนสำเนียง อีสานหรือเปล่าคือน่าจะเป็นประมาณนั้นอะแต่อีกคนนึงคือสุพรรณเลยอะเออสุพรรณก็คือแบบเน่อๆมาเลยอะไอ้หมาไอ้หมาอย่างนี้เลยอะ ไอ้หมาไอ้หนุ่มอย่างนี้เลยอะคือแบบว่ามันก็จะดูแบบเป็นสไตล์แล้วแบบดูซื่อๆดีอ่ะเออคือแบบว่ามันก็จะเท่เป็น คือเหมือนกับน่าจะทำอะไรสนุกสนุกได้เยอะมากอะครับสำหรับ สองคนนี้นะจริงๆคือถ้าแบบ ถ้าแข่งกันเนี่ยคือมันต้องมีคนตกรอบใช่ไหมจริงๆคือไม่อยากให้ใครตกรอบเลยอะคือถ้าดู แบบดูเข้าขากันมากน่าจะไปทำอะไรด้วยกันนะก็ฝากติดตามรายการ The Rapper ของประเทศไทยด้วยนะครับผม ซึ่ง ดูแล้วเนี่ยเขาผลิต นักร้องหรือนักแรปเปอร์คุณภาพออกมาอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าสองคนนี้อย่างเก๋าอย่างเจ๋งบอกได้เลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ แล้วเจอกัน